สวัสดีค่ะ วันนี้พามาสนามหลวง 2 ฉบับคนที่ไม่ได้มาเป็น10 ปี ฝั่งนู้นข้างหลังเนี่ยจะเป็นฝั่งสัตว์เลี้ยง แล้วฝั่งที่เรากำลังจะไปหรือว่าวันนี้ที่เราจะไปดูก็คือจะเป็นฝั่งต้นไม้ ลิ้นพันกันแหละ พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ดูดิกุหลาบ สวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราไป ชมกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมไหมมีอะไรใหม่ๆบ้าง นี่ไงต้นอ่อนข้าวสาลีที่ฉันพยายามจะเพาะ แบบเกือบสำเร็จสำเร็จไหมไม่แน่ใจ 50 บาท 100 บาท ข้าวหลังซื้อเอาดีกว่า เพาะเองเราแบบไม่รุ่ง อุ้ยตรงนี้มีพืชผักสวนครัวมีแบบ ไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย ข้างในมีอีกนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์
ไปดูด้านในดีกว่า
เราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
วันนี้อากาศร้อนเนาะ
ใช่ วันนี้ร้อนมาก แต่นี่เลย ทุกคนพกพัดลมส่วนตัวมาจ่อหน้าตัวเอง
นี่
อันนี้คือพัดลม ห้อยคอไปหรือเหน็บกระเป๋าเหน็บคอ ช่วยได้เยอะ แนะนำนะคะ วันนี้เป็นวันเงียบๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะที่เรามา เว้ยนี่สวยมากเลยอะ กำลังจะบอกว่าสวยเหมือนของปลอม เหมือน <laughs> คือของปลอม อันนี้สวยเนาะ ไปห้อยที่บ้านแล้วก็ไม่ต้องมานั่งแบบดูแล สวยตลอดปีตลอดไป ไม่ต้องรดน้ำ เนี่ยแต่ก่อนชอบอันนี้มาก เพราะว่าตอนเช้าๆก็จะหอม แต่เราปลูกแล้วมันก็ ตุย ตามสเต็ป มันต้องคอยดูแลเลย ถ้าเกิดไม่มีเวลาหรือว่าไม่ได้แบบจะมานั่งประคบประหงมทุกวันเงี้ย โอกาสรอดมันก็ยาก ดอกเข็ม อุ้ย หลายสีมากๆเลย เข็มหลวง เข็มแดง เข็มขาว เข็มสีชมพู แก้วพวงดวงใจ ที่นี่เนี่ยเขาก็มีหลายอย่าง เอ้ามีนก แต่นี่ไม่เกี่ยวกัน แค่จะให้ดูว่าแบบมีต้นไม้ มี น้ำพุน้ำตก แล้วก็แบบ ของในสวนวางสวยๆ มีเยอะมากเลย เก๋ นี่ นี่ถ้าเกิดใครชอบแบบ feel จีน feel ญี่ปุ่น ต้นไม้เขาสวยมากเลยเนาะ นี่เจอแล้วค่ะ หญ้าเทียม ตอนนี้ปื้มกำลังประสบปัญหา ปลูกหญ้าเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นเนื่องจากกระต่ายกินหมด อันนี้อาจจะเป็นคำตอบของเราหรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า นี่เขาบอกเลยหญ้าถูกก็มีหญ้าดีก็แพง
ยากนะครับต้น
อ๋อ เราอยากได้แบบ โอ้มันมีตั้งแต่65 บาท ชึบ65 บาท ไปจนถึง450 550แพงจริงๆด้วยอ่ะ น่ารักมาก คือของจริงเราก็มีแต่
นี่เป็นบ้านกระต่ายน้อยนะ เขามีหลากหลายอันเลยนะ สวนโรมันอย่างเงี้ย
เออจริงๆก็ดีเนาะ
สวนกรีกสวนโรมัน
ส่วนเราจะได้มีตรงมีธีม
อันนี้นะเดี๋ยวคิดว่าน่าสนใจ
อันนี้เล็งๆไว้ค่ะ เพราะว่า เขามาเป็นคู่มั้ง อันนี้น่าจะแปลว่าคู่
คู่ 2,000
มี น้องผู้หญิง
ถือตะกร้า
นี่ใส่เดรสถือตะกร้า แล้วก็ผู้ชายใส่สูท
อันนี้น่าสนใจ
น่ารักมาก เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีลายอื่นไหม
โอเค ไอ้เมื่อกี้ที่เราดูกระต่ายน่าสนใจมาก เขาอยู่ประมาณซอย A น่าจะซอย A โซน เครื่องไม้ประดับ หญ้าเทียม
เออ
เดี๋ยวเราเดินกลับมา
นี่หมุนให้ดูนิดนึง ดิสนีย์เอยอะไรเอยเซรามิกมีหมดเลยนะ
ว้าว
แก้วเขาอะน่ารักมาก
มีทุกลาย
งานดีด้วย ดูทิงเกอร์เบลอันนั้นสวย เพราะว่าช้อนเขาเป็นลาย เป็นรูปหัวใจ อันนี้จะมีผังแสดงพื้นที่ เขาก็บอกหมดเลยบอกอย่างละเอียด โซน1 ถึง 15แล้วก็โซนที่ว่าอยู่ตรงไหน
เราจะต้องเดินลงมาตรงนี้เลยเดินตรงเราเดินตรงทะลุโซนปลา มันไปนี่เดินตรงนี้
เราจะไปไหนอะ
เราจะไปดูโซนต้นไม้แบบต้นไม้
ต้นไม้และอุปกรณ์โซน3เนาะ
โซน3โซน2และโซน1ไปกัน
ข้ามถนนมาแบบนี้เลยค่ะ
ใช่
จากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ คราวนี้เรากลับมา ฝั่งสัตว์เลี้ยงเนาะ
นี่อย่างแรกที่เราเดินมาดูเลย กระต่ายน้อย พอปื้มบอกว่าอยากเลี้ยงกระต่ายตัวยักษ์
อยากได้ใหญ่แบบเนี้ย เอาใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ตัวนี้ใหญ่มาก แล้วก็มีตัวเล็กๆตัวหน้าเล็กๆตัวเป็นลายไม้ สองตัวนั้นเต้นอะไรกันก็ไม่รู้
พักเติมพลังที่ร้านกาแฟข้าวกล้องงอกค่ะ ร้านนี้เขามีความพิเศษตรงที่ว่าทุกอย่างนะ ไอตัว เขาจะใส่ข้าวกล้องงอกลงไปในเครื่องดื่มของเขาด้วยนี่เป็นโอวัลติน ข้างในก็จะมีความหอมของข้าวกล้องงอกสั่งหวานน้อยได้นะคะ นี่ให้ดู ร้านน่ารักมาก อยู่ข้างๆจินดาผ้าม่านค่ะ เข้ามาทางนี่เลย ซอย 6 ต้นไม้ 1-2 สดชื่นแล้วก็หอมด้วยอ่ะ อากาศตรงนี้มันก็ร้อนมากค่อนข้างจะแบบ อบอ้าวเนาะได้กินอย่างนี้ก็อ่ะฟิน
ลำไยไหม
ฮะ
มีลำไย
ไหนลำไย
ต้นลำไย ต้นลิ้นจี่
เธอกว่ามันจะงอกให้ฉัน ซื้อกินอาจจะไวกว่า สวยมาก นี่ดอกดาวเรืองช่วงนี้กำลังออกดอกคือมันแบบ มันเด่นมากทุกคน เดินมานะเห็นดาวเรืองดอกแรกเลย แล้วก็มีดอกคล้ายๆเดซี่อ่ะมันคือเดซี่ค่ะ เล็กๆ สีเหลือง สีขาว สวยมาก ดูสิ ซื้อต้นไม้ไปฝากพ่อดีกว่า คุณพ่อเขาเป็นคนชอบปลูกต้นไม้โดยเฉพาะไม้ดอกที่ต้องแขวน ถามว่าทำไมต้องแขวน คือบ้านเราเลี้ยงกระต่ายค่อนข้างเยอะเลย ถ้าวางปุ๊บน้องจะไม่เหลือแม้แต่ใบภายในวันรุ่งขึ้น ตอนนี้ก็ยืนงงอยู่ในดงกุหลาบ มีเยอะมาก โกลเด้นมูแรงนี่ต้นละ100กุหลาบอังกฤษดอกใหญ่ เออ เอาไหมดอกใหญ่ๆ สวยจังเลย ซูมให้ดู ว้าว จุยซี่ หอมว่างั้น อ๋อ อันไหนหอมเขาก็จะวงเล็บว่าหอมเอาไว้ให้ด้วยนะ มีเยอะมากจริงๆ ต้นละ50 ต้นละ100ดูจากขนาดดอกแล้วก็จิ้มกันได้เลย อันนี้อาจจะดีกว่าการซื้อออนไลน์นิดนึง เพราะว่าได้เห็นของจริง ได้แบบมาจับๆแล้วก็ยกเอาค่ะ ชี้เป้าแล้วค่ะ ต้นละ100เขาอยากได้นี่ เอามาจิ้มไว้เอาต้นนี้ใช่ไหม
ต้นนี้
กุหลาบอังกฤษดอกใหญ่ เอ้ยแล้วสวยจริงๆทุกคนดู อู้มันฉ่ำ นี่ตุ่มไม้ไทยร้านนี้ ขายไม้ที่ไม่มีดอก สวยมาก ชุ่มชื้นมาก โอ้ อันนี้เป็นไม้ในกระถางก็คือ น่ารักจังเลย คือเราไม่ได้มีความรู้เรื่องต้นไม้ขนาดนั้น เราไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่ว่ามันสวย มันน่ารัก น่าปลูก แต่ก็เป็นคนที่ปลูกต้นไม้ไม่ค่อยขึ้นอีกเช่นกัน ผักสวนครัวก็มี อันนี้ปลูกเราได้กินได้ใช้ประโยชน์ อันนี้พริก ว่านลูกไก่ ตะกี้พี่เขาให้จับดูขนนะเหมือนหมาเหมือน มันนิ่มมาก นิ่มๆเหมือนขนหมาเลยนะ ใช่ไม่ปักมือไม่ใดๆแล้วโบราณเขาเอาไว้ห้ามเลือดด้วย กินได้ใช้ได้เยี่ยมยอด ได้มาแล้วค่ะต้นชบาหนึ่งต้น มาดูกุหลาบทำไมได้ชบา <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปดูกุหลาบที่คุณการเล็งไว้ดีกว่าว่าจะยังอยู่ไหมมัวแต่ยึกยักไม่ยอมจองหมดแน่ไปดูดีกว่า นี่มีคนจำทางได้หนึ่งคน แล้วคนจำทางไม่ได้อีกหนึ่งคน
แต่เธอคงหลงทางแต่ถ้ามากับเราเราหลงเธอ
อุ้ย
ไปไปไป
มาแล้วครับผม นี่ได้มา2ต้น กุหลาบสีแดง อังกฤษดอกใหญ่กับสีชมพู แล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูอะไรอีกดีนะเอ้ยเนี่ยต้นไอ้ต้นแบบเนี้ยมันน่าปลูกมากน่ารักเนาะ พวกต้นสนอะไรอย่างเงี้ยสนไหมสนไหม
สนสนสน สนสน สนสน
ร้อนมากเลยวันนี้ได้ต้นไม้มา3ต้นทุกอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ สนามหลวง 2เนี่ยเหมือนเขาสะอาดสะอ้านขึ้นทุกอย่างมีระบบมีป้ายบอกมี ความเป็นระเบียบละกันแล้วก็ คนที่เนี่ยเขาค้าขายเขาก็รู้จักกันหมดถ้าร้านนี้ไม่มีของเขาก็จะบอกให้เราไปอีกร้านนึงอะไรอย่างนี้ก็สะดวกมากทุกคน friendly ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็อย่าลืมมาช็อปกันนะคะ